ลุงศาสตร์ก็กำลังจะทำเมนูเด็ดนะ โอ้ ตรงนั้นเนี่ยผูกเปได้เด้นะ มาพี้นะ เนาะ นี่นะ
ครับ
ผูกเปจากนี่ไปนี่นี่ พอได้อยู่นี่ อะไรก็ผูกจากพี้มาพี้ก็ได้อยู่นี่ นี่เนาะ เออ แต่ไม่ต้องหรอกเนาะ เกะกะเนาะ ไว้นั่นแหละเนาะ
เวลาเข้ามาติ๊กโนะคือนี่แหละ
พอไปยาก บ่ต้องผูกเปตรงนี้ แล้วเอาจังซี่ลุงศาสตร์เอ้ย เอาไม้มาอันนึง เอาตอไม้นะ เฮาตัดมาลำนึง ตัดแล้วก็เดี๋ยวเอาเครื่องเจาะมาใส่ลงหลุมนี่ ตรงนี้นะ เฮาไว้นี่ก็ได้ เนาะ หรือว่าเอาไว้นี่ก็ได้ วางครก ตำครกตำหยังจังได้ เนาะ เออ เอา เดี๋ยวจะเอา คล้ายๆ เฮาเฮ็ดคือจังลักฮั้วนี่นะ เฮาตัดให้มันเสมอทั้งเทิงแล้วก็เฮาก็วางครก
คล้ายๆ กับเฮาตั้งแบบ
แบบเหมือนร้านค้า เห็นว่าร้านค้าเขาตำส้มตำน่ะ แล้วเขาเอาเหล็กเฮ็ด แต่เฮาเอาไม้เลย เอาไม้ลงหลุมแกลบแล้วก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็ตำแบบนี้ เนาะ เจ้ายังบ่ต้องเอาออกไปตำข้างนอก เดี๋ยวหาตัดไม้มาทำที่วางครกให้ พุ่น เพิ่นไปตำอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
ยามอน เอาเรียกนะ
กล้วยบ่ เอากล้วยให้ยามอน พระเจ้าช่วยกล้วยเป็นหวีเลย อ่ะ ลุงศาสตร์ก็จะทำเมนูเด็ดนะพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ ใส่อีหยังล่ะ
ใส่ปลาเค็ง
ปลาเค็งเนาะ เออ เอา
เหมาะยามอน นายเปรียดไปอีกนายนะ กี่
เดี๋ยวจะทำที่วางครกให้ลุงศาสตร์อยู่นะท่าน สำหรับตำครกตำอะไรต่างๆ แต่ถ้าเวลาเฮ็ดกับข้าวก็วางไว้เทิงอันนี้ก็ได้ ปรุงหยังอยู่นี่ก็ได้ เออ เดี๋ยวจะทำที่วางครกให้มุมใดมุมหนึ่ง เดี๋ยวให้ลุงศาสตร์เลือกเอาว่าจะเอาไว้วางไว้มุมไหน นะ เอามุมที่ตัวเองสะดวกเอาไว้วางครกเวลาเราตำเราจะได้ไม่ต้องก้ม อยู่ที่บ้านผมก็ยังไม่มีนะที่วางครกนะก็ยังตำอยู่กับพื้นอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะกลับไปทำอยู่บ้านให้คนบ้าเห็ดด้วยนะท่าน เอาไม้มาอันนึงนะระวางแล้วก็ตำครกได้ มันจะได้สะดวกสบายหน่อย เดี๋ยวเอาเลื่อยเอาอะไรมาก่อน นะครับค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ ดูลุงสาทำกับข้าวไปก่อน ดีเลยฮะ ไม่พอใจนะ นี่มันก็แค่ยังวะ
กาแฟไกลเซิงจะโรงอย่างนี้เดะ เน็ตก็ไม่มีน้ำมัน
ที่เดี๋ยวโทรศัพท์ที่ยืมไปกี่เดี๋ยวปื้อนะ
เบียร์ดึงรถคลิปกี่ลี ไวๆบอยเบิดเจอเมียงมหางเมียง
เร่งเยอะ
<laughs> หยุดเลยไปประมาณหยุดเลย
เข้าไปทำไมนะ ออกมา ออกมา ออกมาก็ดีๆมึงอ่ะ มาน้อย
มากันเดิน
ชอบเนี้ย
ปวดที่
น่าเบบี อ่ะนี่มั้ง แนวนั่ง เอาไว้นั่งเวลานึ่งข้าวนึ่งอะไรนะ เออนั่งเลย นั่งเลย เออนั่นละ จะได้ไม่ต้องทำตัง เออนั่นดิ แย่คักดูบ่ โอ้ ลมแรงดีเนาะ เออ ลมแห้งเนาะ ลมแรงมากเลยทุกท่าน อ่ะ โอเคครับทุกท่านก็สวยงาม เดี๋ยว FC คิดว่าด้านบนเนี่ยใส่ของได้ไหมนะครับ FC จะถาม เยมอนเปิดโชว์มึงดูข้างเทิงนะ เปิดโชว์มึงดูนะ โมบอปิดลงมา เออโชว์ FC หน่อยว่าข้างบนเนี่ยใส่ของได้ไหม รอดูนะทุกท่าน เออ
ลงเนาะ
เออเอาลงก่อนจังหน่อยโชว์ก่อน นั่นข้างบนใส่ของได้พี่น้องเอ้ย เออ เอาเปิดไว้คือเก่าซะ เออให้เปิดโชว์เฉยๆ เออเปิดมานี่ เออเปิดโชว์เฉยๆเปิดแล้วก็ล็อกไว้คือเก่าเดี๋ยวมันล่นใส่หัว ล็อกแก๊กๆล็อกเลย โอเคเรียบร้อย เวลาล็อกให้สุดได้ยังว่าจะล็อกหน่อยบ่ได้คิดว่านี่ล็อกให้สุดๆนี่ เออล็อกให้สุดแบบนี้ มันจะบ่ล่นใส่หัว เออ โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ